พระบูชาหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ นะฮะออกที่สุสานทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะองค์นี้สร้างเมื่อปี 2546 นะครับ ชื่อรุ่นนั่งรวยนะครับ นั่งรวยนะฮะเป็นเนื้อสำริดศิลานะครับผมนะฮะก็สภาพสวยๆเลยนะฮะองค์นี้ก็จะมีตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับนะฮะตอกโค้ดหน้าเมตินะฮะองค์นี้หมายเลข 162 นะฮะสภาพสวยๆแบบนี้นะหากท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะฮะสายตรง 088-789-4956 นะครับหรือจะทักมาทาง Facebook ได้เลยนะฮะ Facebook ธงชัยบุรีรัมย์นะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะฮะให้ดูชัดเจนนะครับส่วนใต้ฐานก็จะอุดของพิเศษนะของหลวงปู่แบบนี้นะครับนะฮะโทรมาได้เลยนะฮะหรือจะทักมาทางไลน์ก็ได้นะฮะ ID Line th789456 นะฮะ หรือว่าท่านใดมีนะฮะอยากจะขายอยากจะปล่อยนะครับนะแบบนี้ใครมีแบบนี้ผมก็รับเช่าอยู่นะครับนะผมรับเช่าอยู่นะหากท่านใดมีนะโทรมาได้เลยนะฮะส่งรูปมาได้เลยนะฮะรับเช่าถึงบ้านนะครับให้ราคาดีนะฮะหากท่านใดอยากจะขายนะฮะหรือว่าท่านใดอยากมีเช่าไว้บูชานะครับที่ร้านเราก็มีนะฮะมาดูองค์จริงได้ที่ร้านธงชัยบุรีรัมย์นะครับขอบคุณมากครับ